Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมอ่ะตอนนี้ก็ลีกก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะสำหรับทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์ของเรานะสำหรับใครที่ได้เจ้าโลโพอาไคโอโลโพซอรัสไปครอบครองนะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมส่วนลีกหน้าก็มาจ่อแล้วนะทุกคน <laughs> ชิงเต่านะผม ชิงเต่าโซลัสชิงเต่าอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะยิงเต่าไปไหนอัตรา drop แบงก์ก็สวยโลนมากเลยนะผมในใบที่ 3 นี่ 500 นี่ 100%เลยนะผมแล้วก็ใบแรกนะผม 50%นะแต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะเปิดได้ถึง 2 ใบเลยนะของผมนี่ชิงเต่านี่ผมมีแล้วนะผมแล้วก็ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าศึกนี้ศึกศักดิ์ศรีนะซึ่งผมจะยอมไม่ได้นะผม <laughs> ก็ขอเชิญชวนทุกคนเลยมาร่วมต่อสู้เคียงข้างกันกับพี่นะผมแล้วก็รับเจ้าชิงเต่าไปครอบครองนะผมเพราะว่ามันก็เข้ามาในคะแนนที่แบบว่าดูดีจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ผมดูจากเว็บนอกมานะผมวันนี้ก็มีแพ็คมากมายเลยนะแต่ว่ามีแพ็คหนึ่งที่ยังติดค้างจิตใจของผมอยู่นะผมแล้วก็ Clash of Titan ก็ทำการเปิดแล้วนะผมแต่ว่าเราจะยังไม่เป็นสนใจตรงนั้นพูดตรงๆเลยเราจะต้องไปตีแพ็คนี้ก่อนเรียกว่าเด็ดดวงจัดๆเลยสำหรับใครที่อยากสะสม gem ยุงนะผมมาลุยกันก่อนดีกว่านะจ๊ะอ่ะผมจะเอาเป็นอันนี้ก่อนก็แล้วกันอุ้ยมี2ตัวเหรออันนี้มีกี่ตัวอันนี้มี1ตัว <laughs> อันนี้มี3ตัวอุ้ยมันบอกอยู่แล้วเนี่ย มีกี่ตัวกี่ตัวอันนี้มี2ตัวผมจะเล่นอัน1ตัวก่อนก็แล้วกันเล่นง่ายๆนะผมไม่ได้สนใจอะไรมากเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็น่าจะพอแล้วแหละไหวอยู่นะไปลุย ตัวเดียวพอเชื่อดิ <laughs> บอ ให้มันรู้กันไปถึงความแข็งแกร่งของเรา ซึมโจมตีไม่สนใดๆทั้งนั้น ให้มันรู้เอาเจมยุงของฉันมาสลามันเดินนี่นะ เหลือ221เท่านั้นเรียกว่าโหดจัดๆเลยทีเดียวสำหรับบอสของเราเลเวล35นะผมของผมนะผมไม่กล้าโจมตีนะทุกคนโอเคเก็บ stack เอาไว้ <laughs> นี่เอาแด้มา <laughs> ดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้น มี3แล้วสินะเอาแด้ <laughs> ฉันจะขยี้แกอยู่นี้แหละ ฉันจะใช้ความสามารถพิเศษของฉันที่ฉันมีโอเคในการขยี้แก <laughs> ความสามารถของฉันก็คือสามารถเพิ่ม stack ได้ยังไงล่ะนี่ตะโกนซะหน่อยโอเค stack เพิ่มนะผมแล้วก็เก็บไว้ turn หน้าอีก2แต่มึงต้องตายใน turn นี้แล้วแหละจัดการมัน วาคิรี่77นี่นะเรียบร้อยลงไปนอนกองความโกงมันต้องมี เดี๋ยวแจม ก็มาแล้วนะผมสำหรับเมกาเอมเบอร์นะผมป้าดโอ้โห2,500จุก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 4ใบ เราได้ JW อีกโอ้ มาอีกแม่สนุกเดมันนะเนี่ย2ตัวก่อนก็แล้วกันก็ได้อยู่นะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ตัวนี้แล้วก็เอาต้องมีกองหนุนวะทุกคนผมว่า เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ใช้แผนใหม่เอาตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้โอเค เลย <laughs> ต้องมีกองหนุนซะหน่อยโอ้ ไม่ได้ไม่งั้นล้มช้าไงเสียเวลาเรากันตีหลายๆแพ็คไง แล้วก็เพิ่มตรงนี้ไปเลยนะผมเพิ่มตรง การเรียก skill ไปเลยเปอร์เซ็นต์ skill <laughs> เจอหลอกแล้วเอาเด้ โจมตี2คิดว่าจะล้มฉันได้หรือไงเอ้ยโดนเข้าไปเจ็บจุกแต่ไม่ตายโอ้โหนี่ถ้าเราโจมตีนี่ตายเลยเนี่ยโจมตีดีวะโจมตี1โจมตี2ไม่คิดอะไรเลยจริงเอามาตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย ลงไปนอนกอง <laughs> ออกมาโอเมก้า09แกล้งกันนะเนี่ยเอามา3ตัวเลยเอามาเยอะเกินไปหรือเปล่าเอ้ยโอ้ย70แล้วอ่ะ เดี๋ยวมันต้องใส่ reverse แน่ๆเลย ไม่ใส่นะผมอย่างนี้ก็เสร็จเราอะดิ <laughs> เราจะ reverse ได้แล้วอะ เรา reverse ไหมหรือว่าเราไม่รี เราไม่รีดีกว่าเราโจมตีเลยดีกว่ามีโอกาสล้มได้มากกว่าตายเรียบร้อย <laughs> โอเมก้าของแกกับโอเมก้าของฉัน ของฉันเก่งกว่าอยู่แล้ว <laughs> ก็ได้อีกแล้วนะผมโอ้โห อะไรอ่ะมันอ่านว่าอะไรอ่ะ กิก้าติกนะผม ได้แล้วนะผม 5,000 เลยเหรอ ได้เยอะมาก 5,000 5,000 โอ้โห325 เลยโอ้โหแจ๋วแจ่มสุดๆอันต่อไปนะผมถือว่าเปิดมาได้ดีมากเลย <laughs> อ่ะอันนี้มี3ตัวโอ้ยอันนี้ตึงแน่ๆแจ๋วแจมชอบอย่างนี้แหละเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ เรามีน้ำตัวหนึ่งโอเคผมว่าน่าจะโซโลนแล้วแหละแต่เนื้อมันมี reverse นะช่างมันรี reverse เลยไม่สน <laughs> มา โอ้โหมี 2,000 เลยนะเยอะมากเลยนะผมก็ ตามสูตรนะมันไม่มีพืชเนี่ยเรานี่นะใส่เข้าไป <laughs> เรียกว่า stack ของเราไม่มีความหมายใดๆทั้งนั้นเราเรียกว่าใส่เปอร์เซ็นต์ skill ทั้งหมดอ๋อ ไม่กล้าโจมตีโอ้โหจิตใจไม่มั่นคงไม่ผูกพันรักใหม่โอเคใส่ไปครบแล้วนุ่ม <laughs> ตาหน้าของกูละครบแล้วเอาเด้ <laughs> แกมีแค่ 40% เท่านั้นตาหน้าของฉันละครบแล้วเปลี่ยนตัวนะผมเรียกว่ากลัวจะจัด <laughs> ออกมา ตะโกนใหญ่ ออกมาเพื่ออะไรเนี่ยโจมตีหนึ่ง ออกมาเพื่อตายโดยเฉพาะใช่ไหมเดี๋ยวจะครบรอยแล้ว <laughs> แกเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย ใช้ skill สิครับโอเค คำรามคำรามเสือน้อยคำรามไม่ใช่ <laughs> โอเค เอาแล้วปรึมปรึม แล้วก็ เพิ่ม1,700ใช่ไหมเปลี่ยนดิครับ จะเปลี่ยนเอ้าเลยเปลี่ยนไม่ได้ลืมไปมันใช้ skill <laughs> ถ้าตัวไหนใช้ skill จะเปลี่ยนไม่ได้เราลืมไปนะผมโจมตีก็ได้โจมตี2เฮ้ยแต่ตาหน้ามันใช้ reverse ได้ป่ะเดี๋ยว ตายแล้วผมไม่ได้จัดการมันว่ะลืมไปเลยว่าทุกคนชิบหายแล้วมันมี60แล้วว่ะเดี๋ยวถ้ามันเอาไปใส่ผมใช้ reverse ได้นะ เอ้ยโจมตี3ผมตายสิครับอย่างเงี้ย <laughs> ตายซะงั้นน่ะลืมคิดไปเลยตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะผม มันก็เลยไม่เพิ่ม stack แล้วเลยปะโถเอ้ยได้อยู่ไม่กลัวหรอกล้มได้สบายสบาย เปลี่ยนตัวมา แล้วก็งับมันอยู่เนี่ย โอ้โห ลีลาจริงโจมตี1โจมตี2แล้วก็ ใส่อันนี้1โอเคแล้วก็ใส่เพื่อนได้หมดเลย ตายอย่าอยู่เลยไม่ได้โอเมก้า09เรียบร้อยมาทีนี้เจอนุกแล้ววะ <laughs> ไม่ธรรมดานุกเนี่ยมา เพิ่มโอ้โห นี่มันก็เพิ่ม stack ได้แล้วเด็แต่เดี๋ยวมันก็ตายแล้วไม่กลัวอยู่แล้วใช้ไม่ตายมาได้เลย <laughs> ยาวหน่อยอันนี้เพราะมี3ตัวเนี่ยมันเลยมีสิทธิ์ใช้ skill ได้เลยเอ้ยตะโกนไปแล้วนะผม อ่ะเพิ่มมาเป็น5นะเดี๋ยวมันจะสำรอง2ใช่ไหมโอเคมี5โจมตี5ตายดิครับอย่างนี้จะไปอยู่รอดเหรอ โอ้โห 16,000เลยทีเดียวสลามันเดินไปแล้วแต่ว่าก็ทำไว้ดีแล้วนะผมโอเค เอาซัม อันแน่ครบแล้วสินะ อันแน่ครบแล้วตะโกนซะหน่อยไม่ได้ <laughs> ไม่นะตะโกนเข้าไปเพิ่มพลังเข้าไป ซัมตัวนี้ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะผม damage charge นะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโจมตี1มันไม่มีป้องกันโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็ เราต้องป้องกันไหมป้องกัน1ดู stack มาหน่อยมี1,000เนี่ยป้องกัน1ป้องกัน2ดีกว่าแล้วเหลือ3โอเค ตายอย่าอยู่เลย ตาม มันมี6เลยนะมันโจมมีสิทธิ์โจมตีผมได้ยัน4เลยนะแต่ดูดิว่ามันจะโจมตีไปถ้าโจมตี4เรามี 9,000 ไม่ตายแน่มา นี่ไงมี6แล้วนะผมโอเคดูซิมันจะโจมตีเราเท่าไหร่ <laughs> แต่คิดว่ามันต้องใช้ในการป้องกันตัวอย่างแน่นอนใช้ป้องอุ้ยมันใส่มาใส่ป้องกันตัวจริงๆด้วย <laughs> ใส่โล่แล้วก็ลด damage เรามา เฮ้ยไอตัวนี้ลด damage แต่ตัวเราโจมตี4ว่ะโอเค แสดงว่ามันเหลือป้องกันแค่2เท่านั้นครับผมดังนั้นยัด skill ให้หมดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเราเพิ่มขึ้นมาอีกนะผม 1,200 น่าจะถึง 8,000 นะน่าจะได้อยู่เหมือนกันนะลุยเลย ไม่ต้องไปสนใดๆทั้งนั้นตายอย่าอยู่เลยนี่นะวัดกันตรงนี้แต่โจมตี5เองนะจะถึงหรือว่า 8,000 นี่นะต้องถึงดิ 11,000นะผมแจ๋วแจมชนะแล้ว <laughs> ด้วยเซราทอปตัวเก่งของผม แหมคิดจะมาลดเราโหได้แล้วนะผมโคโลซัสโอ้โห10,000เลยโอ้โหได้เยอะมากอันนี้โอ้โหเกือบแสนแล้วว่ะมี 94,650 นะผมไม่ได้ว่ะมันมีเยอะเหลือเกิน Ember นี่ต้องเล่นให้หมด <laughs> อันนี้อันนึง อันนี้ก็ไม่ยากนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งไม่เอาดีกว่าเราต้องมีแท้งไปตัวหนึ่ง <laughs> เราต้องมีแท้งไปตัวหนึ่งแล้วก็นี่นะผมแล้วก็นี่ก็มันให้เราใช้ได้ต้อง3ตัวนี่ช่วยไม่ได้ <laughs> ก็แกให้ฉันเล่นอย่างนี้เอง นะมันช่วยไม่ได้จริงๆใส่เข้าไปนะผมโอเค ตาหน้าฉันก็จะมีมากกว่าแกแกมีแค่ 20% ของฉันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโจมตีหนึ่งจะเจ็บดีไหมเนี่ยโอ้โหจะกลัวดีไหมเนี่ย ฮะโอ้โหเพิ่มแบบจัดๆ60เลยนะผม เพิ่มเข้าไปอีกโอเค80ตายแล้วมี100แล้ว <laughs> ให้มันรู้กันไปโอ้โหดูในของมันเพิ่งจะขึ้นน่ะได้เพิ่งได้40อ่ะมี3นะผม ไม่กล้าโจมตี100แล้วนะผม บวก damage ไหม บวกดีป่ะ ซัม จริงๆผมเอา โอเมก้าออกมาจัดการได้เลยนะตะกี้นะผมเอาซัมแต่ว่าไม่มั่นใจว่ามันป้องกันเท่าไหร่นะดังนั้นก็ไม่เอาออกมาจัดการก็ได้เก็บ stack ไว้เพื่อนนะผม นั่นไงป้องกัน1นะผม <laughs> ลูกเงี้ยวออกไปจัดการดีกว่าก็ไม่พอนะผมเพราะว่าผมมีแค่3 stack เองถ้าผมเอาออกมามันมี2ป้องกัน1เข้าแค่1ไม่ตายนะผมมามี5แล้วสินะเฮ้ยมันใส่มั้งวะ โอ้โหไม่ธรรมดา โอ้โหมันใส่ skill แม่ง damage ก็จะเพิ่มเหมือนผมโอเคแต่มันเหลือแค่2ลบผมไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เท่านั้นเองไม่ได้เจ็บจุกอะไรเท่าไหร่ จม เพิ่ม damage ขึ้นมาอีกโอ้ย เจ๋วแจมโจมตี1โจมตี2โจมตี2ตะกี้มันน่าจะหมดแล้วป่ะน่าจะหมดแล้วป่ะผมเพิ่มไปนี่อันหนึ่งแล้วก็นี่ เอายังเหลือ1มาโถเอ้ย คำนวณผิดไปหน่อย <laughs> แต่ไม่เป็นไรคลิปมันได้ยาวหน่อยไงมี5แล้วนะผมโอเคมันมี1,000ว่ะถ้ามันโจมตี5นี่เราตายเลยนะ <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรตายไม่เป็นไรโจมตี3ยังอยู่นะผม อ่ะเหลือ2ทีนี้รู้แล้ว <laughs> แกเหลือ2ใช่ไหม ทีนี้เราตายแน่โอ้โหมี 2,000 กว่าแล้วนะผม โจมตี1 2 3 4นะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลยโอเคตายโอ้โหมันไม่ป้องกันเลยอ่ะ เรียบร้อยลงไปนอนกอง เรามัวแต่ลีลาอยู่ไงจัดการนี้ตั้งแต่ทีแรกก็จบไปแล้ว <laughs> ลีลาจะจัดมาโอ้โหมี 2,000 กว่าเลยอ่ะตัวนี้มีเลือดแค่ 4,000 เท่านั้น โอ้โห70เลยเหรอผมว่ามันต้องเพิ่มเกาะแน่ๆใส่2ไม่ใส่ว่ะใส่เราเลย <laughs> ตายนะผมโดนโจมตี ลงไปนอนกอง จะใช้ตัวนี้แหละจัดการกับแก <laughs> แกรู้ไหมว่าฉันจะใช้ตัวนี้แหละจัดการกับแก ฉันจะโจมตีแกให้หมดแม็ก แต่ก่อนที่จะโจมตีให้หมดแม็ก ฉันจะต้องเป็นอมตะก่อน <laughs> reverse นะผม ว้า ฉันจะตายได้หนึ่งที <laughs> แล้ว stack ก็ครบเหมือนเดิมเมืองตาย ไอ้สลามันเดิม ว้าวตะโกนจะจัดนี่นะฟาดหางไปทีเดียวตายเรียบร้อยนะผม โอ้โหเรียกว่าอานุภาพรุนแรงมากน่าจะกัดมากกว่านะดูควันแล้วก่อน <laughs> ใครเป็นคนคิดไม้ตายวะเนี่ยได้แล้วนะผม small ember นะผม1,200โอ้โหโอ้โหจุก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 เรียกว่าเก็บ ember จะจัดโอ้โหแล้ว JW ก็เก็บจะจัดเหมือนกันนะ โอเคก็ครบแล้วนะสำหรับตรงนี้นะผมเรียกว่าตีฟันฝ่าเรียกว่ากระจุยกระจายเลยทีเดียว <laughs> ทีนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะผมก็ต้องรอแพ็คใหม่นะผมอุ้ยอันนี้ก็ได้จะจัดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> สำหรับ season pass นะอย่าลืมมาทำกันนะสำหรับเจ้าชารีนะผมตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เลย Sheriff ตัว <laughs> เรียกว่าผมก็ใกล้จะได้แล้วนะผมสำหรับเจ้า Sheriff นะโอ้โหได้ของจัดๆเลยวันนี้อาหารเต็มแล้วเต็มอีก JW อีกโอ้โหเงิน เอ้ย ไดโนเสาร์วะทุกคนแบงค์เขียวด้วยแจ๋วแจมโอเค โอ้โห JW อีก วันนี้อะไรจะได้เยอะขนาดนี้ได้สแตมมาด้วย5ดวง <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะสำหรับแพ็คตีเจมยุงนะผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมอย่าลืมไปตีกันนะเพราะว่าไดโนเสาร์ในเจมยุงนี่แข็งแกร่งเกือบทุกตัวเลยนะผมอ่ะพอจริงแล้วนะก็ ฝากคอมเมนต์นั่นแหละแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผมซีโอเกนทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ